พร้อมนะครับ อ่ะ iMe สามสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
อ่า
กำลังงงอยู่มิวกำลังงงอยู่ท่าแรกยังไงนะ
คืออันแรกต้องถอยหลังก่อนพี่
ท่าแรก
อย่างนี้ ถอยหลังก่อน
อ่าแล้วไงต่อ
เออเออ ไอ้ยาไอ้ยาจิ้มแก้มจิ้มแก้มเออเออ
จิ้มแก้มอันที่สองม้วน
ม้วนม้วนม้วนหมุนนิ้วเออเออ
หมุนหมุนอันที่สาม
ตบมือตบมือ
ตบมืออันที่สี่ตบหัว
เออเออ ไม่มีตบหัวนะ
ตบอ๋อ อ่าโอเคโอเคอ่ะ
อ่ะ โอเค ไม่ได้ก็ไหลไปพี่
สบายสบายครับ
พร้อมสามสี่
มีเพลงมีดนตรี
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมีเพลงมา โอเค โอเค
พร้อมเริ่ม ยัง ไม่เริ่ม
อ่ะอ่ะ
ขอเสียงเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยฮะครับขอบคุณครับ
ห้าหกเจ็ด 哎呀哎呀，好亮啊！哎呀哎呀，知道吗？哎呀哎呀，快错了，先走方圆站。Oh my
โอเคขอเสียงปรบมือดังๆด้วย นะครับ ให้กับห้าหนุ่ม Young Bachelor นะฮะ โอเคครับยืนตรงกลางได้เลยนะครับ